มาบัดนี้มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆอีกคือเก่าล่ะ รอบแลงรอบแลง ต้องอีหยังมากมายดอกแกง หน่อไม้ส้มใส่ของป่าพี่น้อง ใส่ไก่ป่า อืม ตอนแรกว่าสิผัดพี่น้อง สับจนมุน ไปมาเลยบ่ผัดบัดเลยมาแกงใส่หน่อไม้ส้ม อืม นี่ก็ปลาทูเค็ม อ้าว อืมเอาพริกหน่อย แซ่บคือเก่าพี่น้องมา อืม อืม โอ้ยยำปุดปุด ไก่เหนียว แกงตั้งแต่ บ่ายโมงบ่ายสอง จนว่าฮอดหกโมงแลงพี่น้องเอ้ย อืม อืม จำปลาทูเค็ม กัดบักพริกหน่วยเข้าไป อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม มาเด้อ โอ้ย จักยามใดบ่ยามใดดอกพี่น้องเป็นหวัดบ่เลยบ่รู้ ว่าแต่กินข้าวยามใดมันเป็นยามนั้นโลด อืม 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 โอ้ จักว่าจั่งใดเนาะ อืม